อารยธรรมจีน
ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีอารยธรรมยาวนานที่สุดประเทศหนึ่ง โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สามารถค้นคว้าได้บ่งชี้ไว้ว่า อารยธรรมจีนมีอายุถึง ห้าพัน ปี รากฐานที่สำคัญของอารยธรรมจีนคือ การสร้างระบบภาษาเขียนในยุคราชวงศ์วงฉิน ให้เป็นภาษากลางใช้ได้ทั่วประเทศ เป็นครั้งแรกในโลก ไม่ว่าชนเผ่าใดๆจะพูดต่างกัน สำเนียงต่างกัน แต่ใช้ตัวเขียนเหมือนกัน และการพัฒนาแนวคิดลัทธิขงจื๊อ เมื่อประมาณศตวรรษที่สองก่อนประวัติศาสตร์ จีนมีทั้งช่วงที่เป็นปึกแผ่นและแตกเป็นหลายอาณาจักรสลับกันไป ยุคก่อนประวัติศาสตร์แบ่งได้สี่ยุคคือ ยุคหินเก่า จีนเป็นดินแดนที่มนุษย์อาศัยเป็นเวลานานที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปเอเชีย ยุคหินกลาง ยุคหินกลางมีอายุประมาณ หนึ่งหมื่น ปี ถึง หกพัน ปีล่วงมาแล้ว ใช้ชีวิตกึ่งเร่ร่อน ไม่มีการตั้งหลักแหล่งถาวร มีการพบเครื่องถ้วยชามหม้อ มีการล่าสัตว์ เก็บอาหาร ยุคหินใหม่ในบริเวณประเทศจีนปัจจุบันมีอายุในช่วงเวลา หกพัน ปีถึง สี่หมื่น ปีล่วงมาแล้ว เริ่มตั้งหลักแหล่งเป็นชุมชน รู้จักเพาะปลูกข้าวฟ่าง เลี้ยงสัตว์ทอผ้า ปลูกบ้านมีหลังคา ในยุคหินใหม่ มีมนุษย์ทำเครื่องปั้นดินเผาที่มีความประณีตและแข็งแกร่งมากขึ้น ยุคโลหะมีอายุประมาณ สี่พัน ปีล่วงมาแล้ว หลักฐานที่เก่าสุดคือ มีดทองแดง และพบเครื่องสำริดเก่าที่สุด ซึ่งนำมาใช้ทำภาชนะต่างๆ เช่น ที่บรรจุไวน์ กระถาง กระจกเงา มีขนาดใหญ่และสวยงาม ราชวงศ์เซี่ยเป็นราชวงศ์แรกของจีนปกครองประเทศจีนใน สองพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อน มีอายุอยู่ได้ราว ห้าร้อย ปีในอดีตนักวิชาการและบุคคลโดยทั่วไปไม่เชื่อว่าเรื่องราวของราชวงศ์เซี่ยเป็นเพียงเรื่องแต่งหรือปรัมปราที่เล่าสืบต่อกันมา แต่ปัจจุบันมีการขุดค้นพบหลักฐานโบราณคดีที่เชื่อถือได้ ราชวงศ์เซี่ยถือว่าเป็นราชวงศ์แรกในประวัติศาสตร์จีนที่เริ่มระบบการปกครองแบบพ่อสืบทอดให้ลูกจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ของซือม่าเชียน ทำให้นักประวัติศาสตร์จีนมักเริ่มนับยุคสมัยเซี่ยโดยเริ่มจากเซี่ยหวี่ถึงหลี่กุ้ยหรือเซี่ยเจ๋ในระยะเวลา สี่ร้อย กว่าปี ราชวงศ์ชังเป็นราชวงศ์จีนที่ปกครองต่อจากราชวงศ์เซี่ย ปกครองดินแดนแถบแม่น้ำเหลืองเมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อน บางครั้งเรียกว่าราชวงศ์อิน ราชวงศ์นี้เป็นยุคแห่งไสยศาสตร์โดยแท้ นิยมการเสี่ยงทายด้วยกระกระดองเต่ากันมาก ราชวงศ์ชังมีกษัตริย์ สามสิบ องค์ กษัตริย์องค์สุดท้ายชื่อพระเจ้าอินโจวหรือโจ้ว ซึ่งในประวัติศาสตร์ประณามได้ว่าเป็นคนโหดร้ายทารุณมาก นิยมการสงครามและหลงใหลในอิสตรี ราชวงศ์โจว ราชวงศ์ที่สามในประวัติศาสตร์จีน เริ่มประมาณ หนึ่งพันสี่สิบหก ปีก่อน ถึง สองร้อยห้าสิบหก ปีก่อน นับเป็นราชวงศ์ที่ยาวนานที่สุด โดยเวลาที่ยาวนานกว่า แปดร้อยหกสิบเจ็ด ปี มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เช่น การสู้รบระหว่างแว่นแคว้น การกำเนิดของปรัชญาเมธีหลายท่านเช่น ขงจื้อ เหลาจื้อ ซุนหวู เป็นต้นในยุคฉุนเฉียว วสันตศาสตร์ หรือ ชวนเฉียว เป็นชื่อยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนโบราณ อยู่ระหว่างประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อน ถึง สี่ร้อยห้าสิบสาม ปีก่อน ยุคเลียดก๊ก ยุคเลียดก๊กต้นยุคชวนเฉียวแผ่นดินจีนมีประมาณ สองร้อย นครรัฐ แต่สงครามแย่งชิงอำนาจ หรือแผ่ขยายอิทธิพลต่างผนวกดินแดนต่างๆเข้ากับรัฐผู้ชนะ จนกระทั่งเหลือเพียงรัฐใหญ่ เจ็ดรัฐมหาอำนาจในตอนปลายยุคชวนเฉียวนักประวัติศาสตร์จีนเรียกว่า เจ็ดมหานครแห่งยุค จั่นกั๋วได้แก่ รัฐฉี รัฐฉู รัฐเหยียน รัฐหาน รัฐจ้าว รัฐเว่ย และรัฐชิน ยุคสมัยนี้มีสงครามดุเดือดระหว่างรัฐต่อเนื่อง รัฐฉินกับรัฐฉีได้รับการขนานขนานนามว่าเป็นสองรัฐมหาอำนาจฟากตะวันออกและฟากตะวันตก
ราชวงศ์ฉิน นักประวัติศาสตร์นิยมเรียกประวัติศาสตร์จีนตั้งแต่ราชวงศ์ฉินถึงราชวงศ์ชิง ว่าเป็นจีนยุคจักรวรรดิ ถึงแม้ว่าราชวงศ์ฉินจะมีอายุเพียงแค่ สิบสอง ปี แต่พระองค์ได้วางรากฐานสำคัญของอารยธรรมชนเผ่าฮั่นไว้เป็นจำนวนมาก จิ๋นซีฮ่องเต้ต้องการบังคับประชาชนให้ใช้มาตรฐานที่กำหนดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อให้การรวมประเทศสมบูรณ์ จึงเลือกใช้วิธีที่ค่อนข้างรุนแรงด้วยการประหารเหล่าประชาชนที่ต่อต้านคำสั่งของพระองค์ นอกจากนั้นยังออกคำสั่งให้เผาหนังสือของครอบครัวขุนนางและชาวบ้าน ซึ่งมิใช่มาตรฐานของพระองค์ทั้งหมด ฉินซีฮ่องเต้เปิดศึกกับกษัตริย์ของรัฐทั้งหกประเทศในแม่น้ำหวาง คือ หาน จ้าว เว่ย ฉู่ เยียน และฉี ราชวงศ์ฮั่น เมื่อหลิวปังเอาชนะเซี่ยงอี้สำเร็จ จึงสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิองค์แรกของราชวงศ์ฮั่นอันยิ่งใหญ่และยาวนาน มีพระนามว่า สมเด็จพระจักรพรรดิฮั่นเกาจู โดยตั้งเมืองหลวงที่ฉางอาน แล้วเรียกชื่อประเทศว่า อาณาจักรฮั่น นักประวัติศาสตร์จีนแบ่งยุคสมัยของราชวงศ์ฮั่นเป็นสองยุคตามที่ตั้งของเมืองหลวง คือ ราชวงศ์ฮั่นตะวันตก และราชวงศ์ฮั่นตะวันออก โดยย้ายนครเมืองหลวงไปที่เมืองลั่วหยาง ราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ราชวงศ์นี้เป็นราชวงศ์ที่ถูกกู้ขึ้นมา หลังถูกอองมังยึดอำนาจ เป็นราชวงศ์ฮั่นอันเดิม แต่ย้ายเมืองหลวงไปเป็นลั่วหยาง ช่วงเสื่อมของฮั่นตะวันออก เกิดกบฏโจรโพกผ้าเหลืองขึ้นใน คศหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุคขุนศึก หลังจากนั้นได้มีอาณาจักรสามแห่งตั้งประชันกัน โดยเรียกว่ายุคสามก๊ก เป็นที่มาของวรรณกรรมเรื่องสามก๊ก เนื่องจากความเจริญของชนชาติจีนในยุคราชวงศ์ฮั่น คนจีนจึงเรียกตัวเองว่าเป็นชาวฮั่น สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ราชวงศ์ซิน มีราชวงศ์สั้นๆ ผู้ก่อตั้งคือ อองมัง ทรงได้อำนาจมาจากการปฏิวัติโค่นล้มจักรพรรดิฮั่น เมื่อเสด็จสวรรคต ราชวงศ์ฮั่นก็ฟื้นฟูกลับขึ้นมาอีกครั้ง ยุคสามก๊ก เป็นยุคที่แผ่นดินจีนแตกออกเป็นสามก๊ก โดยมีจ๊กก๊กของเล่าปี่ วุยก๊กของโจโฉ และง่อก๊กของซุนกวง ทั้งสามก๊กต่างก็สงครามแย่งชิงความเป็นใหญ่ในแผ่นดินจีน โดยจุดเริ่มต้นของการแตกแยกเป็นสามก๊ก มีเค้ารังเริ่มจากการกบฏของโจรโพกผ้าเหลือง ทำให้ราชวงศ์ฮั่นอ่อนแอลง ตั๋งโต๊ะซึ่งเป็นแม่ทัพชายแดนจึงเข้ามาควบคุมอำนาจในเมืองหลวง นำไปสู่การแตกแยกของเหล่าขุนศึกทั่วสารทิศ และทำให้ศึกสงครามต่อเนื่องกันตั้งแต่ คศหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งในช่วงเวลานี้มีเหล่าขุนศึก ขุนพล ขุนนาง และเสนาธิการ ที่เป็นที่ปรึกษาที่เก่งกล้า สร้างชื่อเสียงในการทำสงคราม และการปกครองเป็นจำนวนมาก ต่อมาพระเจ้าเหี้ยนเต้ถูกบุตรชายโกโฉขับออกจากบัลลังก์ แผ่นดินจีนแตกออกเป็นสามแคว้นอย่างชัดเจน แต่หลังจากทั้งสามก๊กทำสงครามแย่งชิงดินแดนกัน สุมาอี้ ขุนนางและแม่ทัพใหญ่ของวุยก๊ก ก็ได้เข้ายึดอำนาจการบริหารในวุยก๊กไว้ได้ และเป็นจุดเริ่มต้นของการวางรากฐานเพื่อสถาปนาราชวงศ์จิ้น ราชวงศ์จิ้นตะวันตก สุมาเอี๋ยนสถาปนาตนเองเป็นจิ้นอู่ตี้ก่อตั้งราชวงศ์จิ้นตะวันตกใน คศสองร้อยหกสิบห้า เข้าแทนที่ราชวงศ์วุยของเฉาเชาหรือโจโฉ กระทั่งใน คศสองร้อยแปดสิบ ราชวงศ์จิ้นตะวันตกก็ปราบง่อก๊กลงได้ รวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่น เป็นอันสิ้นสุดยุคสามก๊ก เป็นอันสิ้นสุดยุคสามก๊ก ราชวงศ์จิ้นตะวันออก การล่มสลายของราชวงศ์จิ้นตะวันตก ทำให้แผ่นดินจีนอยู่ในภาวะแตกเป็นเสี่ยงๆ ราชสำนักจิ้นย้ายฐานที่มั่นทางการปกครองและเมืองหลวงลงไปทางใต้ สถาปนาราชวงศ์จิ้นตะวันออก ขณะที่สถานการณ์ทางตอนเหนือวุ่นวายหนัก แผ่นดินที่แตกออกเป็นแว่นแคว้นของชนเผ่าต่างๆ สิบหก แคว้น โดยเรียกยุคนี้ว่า ยุคห้าชนเผ่าสิบหกแคว้น เป็นยุคสั้นๆที่เกิดการหลอมรวมทางวัฒนธรรมชาวจีนเชื้อสายต่างๆ ราชวงศ์เหนือใต้ หลังจากการล่มสลายของราชวงศ์จิ้นตะวันตก ภาคเหนือของจีนก็ตกอยู่ในภาวะจลาจลและสงครามชนเผ่าของยุคสิบหกแคว้น จวบจน คศสามร้อยแปดสิบหก หัวหน้าเผ่าทั่วป๋าเซียนเปยได้สถาปนารัฐเว่ยเหนือ และตั้งนครหลวงที่เมืองผิงเฉิง ยุติความวุ่นวายจากสงครามแย่งชิงอำนาจที่เกิดขึ้นในทางภาคเหนือใน คศสี่ร้อยสามสิบเก้า เมื่อถึงปี คศห้าร้อยแปดสิบเอ็ด หยางเจียนปลดจักรพรรดิโจวจิ้งจากบัลลังก์ สถาปนาราชวงศ์สุย จากนั้นกรีฑาทัพลงใต้ ยุติสภาพการแบ่งแยกเหนือใต้อันยาวนานของแผ่นดินจีนได้เป็นผลสำเร็จ ราชวงศ์สุย สุยเหวินตี้ฮ่องเต้ได้รวบรวมประเทศให้เป็นปึกแผ่นได้อีกครั้ง แต่โอรสคือสุยหยางตี้ไม่มีความสามารถ ทำให้ซ้ำรอยราชวงศ์ฉิน บรรดาผู้ปกครองหัวเมืองต่างตั้งตนเป็นใหญ่และแย่งอำนาจกัน ราชวงศ์สุยอยู่ได้เพียงสองรัชกาลเช่นกัน ภายหลังการรวมแผ่นดินของราชวงศ์สุย สภาพสังคมโดยรวมได้รับการฟื้นฟูจากภาวะสงคราม มีการเติบโตด้านการผลิต เกิดความสงบสุขระยะหนึ่ง สุยเหวินตี้ได้ดำเนินการปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่ ราชวงศ์ถัง หลี่หยวนหรือถังเกาจูฮ่องเต้ ขุนนางใหญ่ในสมัยสุย ได้ลุกฮือที่แดนไท่หยวน และได้บุตรชายคนรองหลี่ซื่อหมินทำการชนะศึกอย่างต่อเนื่อง ได้ตั้งราชธานีที่เมืองฉางอัน ผู้นำแคว้นถังได้สถาปนาตัวเองเป็นอิสระจากสุยหยางตี้ และได้ชัยชนะเด็ดขาดจากแคว้นอื่นๆ ต่อมาเหล่าโอรสของหลี่หยวนมีความขัดแย้งกัน องค์ชายรองหลี่ซื่อหมินได้ทำการยึดอำนาจจากรัชทายาทหลี่เจี้ยนเฉิง และโอรสองค์ที่สามหลี่หยวนจี จากในเหตุการณ์ที่ประตูเสียนอู่ สุดท้ายหลี่เอียนถูกบีบให้สละราชสมบัติ หลี่ซื่อหมินได้สถาปนาตนขึ้นเป็นถังไท่จงฮ่องเต้ ยุคห้าราชวงศ์สิบอาณาจักร ในช่วงปลายราชวงศ์ถังมีการก่อกบฏประชาชนตามชายแดน ขันทีครองอำนาจบริหารบ้านเมืองอย่างเหิมเกริม มีการแย่งชิงอำนาจกัน แม่ทัพจูเวินสังหารขันทีทรงอำนาจในราชสำนัก แล้วสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิ ทำให้ราชวงศ์ถังสิ้นสุด ราชวงศ์ซ่ง ปี คศเก้าร้อยหกสิบ เจ้าควงอิ้นหรือพระเจ้าซ่งไท่จู่ สถาปนาราชวงศ์ซ่ง เมืองหลวงอยู่ที่ไคฟง รวบรวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งเดียวสำเร็จ แล้วใช้นโยบายแบบ ลำต้นแข็งกิ่งก้านอ่อน ในการบริหารประเทศ ปฏิรูปการปกครอง การทหาร การคลัง อันมีประโยชน์ในการสร้างเสถียรภาพแก่อำนาจส่วนกลาง แต่ท้องถิ่นกลับอ่อนแอ เมื่อต้องทำสงครามย่อมไม่มีกำลังต่อต้านศัตรูได้ อำนาจการใช้กระบวนการยุติธรรมถูกควบคุมโดยส่วนกลาง ราชวงศ์หยวน ยุคนี้ประเทศจีนถูกปกครองโดยชาวมองโกล นำโดยหยวนชื่อจู่ ซึ่งโค่นราชวงศ์ซ่ง ตั้งราชวงศ์หยวนหรือราชวงศ์มองโกลขึ้น ยุคสมัยนี้ได้มีชาวต่างประเทศเดินทางมาค้าขาย มีการพิมพ์ธนบัตรจีนขึ้นครั้งแรก มีการส่งกองทัพรุกรานชวาเวียดนาม ญี่ปุ่น แต่ไม่ประสบความสำเร็จ สมัยนี้อาณาเขตมีขนาดใหญ่มาก ว่ากันว่าใหญ่กว่าอาณาจักรโรมันถึงสี่เท่า หลังจากกุบไลข่านสิ้นพระชนม์ ชนชั้นมองโกลได้กดขี่ชาวจีนอย่างรุนแรง จนเกิดกบฏและสะสมกองกำลังทหารหรือกลุ่มต่อต้านขึ้น ช่วงปลายราชวงศ์หยวน จูหยวนจางได้ปราบปรามกลุ่มต่างๆ และขับไล่ราชวงศ์หยวนออกไปจากแผ่นดินจีนได้สำเร็จ ราชวงศ์หมิง เป็นราชวงศ์ของจีน สถาปนาโดยจูหยวนจาง เมื่อปี คศหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด จูหยวนจางเป็นฮ่องเต้คนที่สองในประวัติศาสตร์จีน เป็นผู้กองกำลังที่ทำศึกปราบราชวงศ์หยวน แล้วขับไล่มองโกลออกจากแผ่นดินจีนได้ จากนั้นสถาปนาตนเองขึ้นเป็นฮ่องเต้ที่เมืองนานกิง ยุคสาธารณรัฐจีน ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เกิดการปฏิวัติซินไห่ ซึ่งเป็นการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองจีนให้เป็นระบอบสาธารณรัฐที่นำโดยดอกเตอร์ซุนยัตเซ็น ราชวงศ์ชิงถูกยึดอำนาจในปีนั้น ซุนยัตเซ็นได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเฉพาะกาลคนแรกของสาธารณรัฐจีน แต่ก็สละตำแหน่งให้กับหยวนซื่อไข่ อย่างไรก็ตามหยวนซื่อไข่กลับทะเยอทะยาน คิดจะฟื้นฟูระบอบจักรพรรดิ ตั้งตนขึ้นเป็นฮ่องเต้ จึงถูกต่อต้านจากทั่วสารทิศ ซุนยัตเซ็นจึงประกาศทำศึกต่อต้าน สุดท้ายแล้วหยวนซื่อไข่ล้มป่วยเสียชีวิตไป แต่แผ่นดินจีนก็เข้าสู่ความวุ่นวายจากการชิงอำนาจกันของเหล่าขุนศึก และกลายเป็นยุคสมัยที่วุ่นวายและนองเลือดที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งของจีน ยุคสาธารณรัฐประชาชนจีน ประวัติศาสตร์สาธารณรัฐประชาชนจีน เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อพรรคคอมมิวนิสต์มีชัยชนะเหนือพรรคก๊กมินตั๋งในสงครามกลางเมืองจีน เหมาเจ๋อตุงประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนที่กรุงปักกิ่งบนจัตุรัสเทียนอันเหมินเพื่อปกครองจีนแผ่นดินใหญ่